หากใครที่กำลังเห็นคลิปนี้อยู่อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะนั่นหมายความว่าเราเป็นผู้มีบุญสัมพันธ์ต่อกันเปิดไพ่รักษาใจกับณัฏฐ์หมอใจค่ะ วันนี้ชีวิตของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรจะทำยังไงให้เรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จในชีวิตได้ เรามารักษาใจกันค่ะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเราค่ะสิ่งต่างๆที่เกิดมานั้นล้วนแล้วแต่มีอะไรที่มันกระทบกระเทือนจิตใจของเราค่ะการพอใจไม่พอใจถูกใจไม่ถูกใจสิ่งที่เราต้องเผชิญกับเรื่องราวต่างๆบุคคลต่างๆรอบตัวเราค่ะมันทำให้เรานั้นจะต้องรู้จักระมัดระวังความรู้สึกของตัวเราเราต้องรู้จักใช้คำพูดเราจะต้องรู้จักอารมณ์ของตัวเราค่ะรู้จักตัวตนของเราอย่างแท้จริงถ้าหากว่าเราไม่มั่นใจในตัวเองแล้วก็สิ่งต่างๆนั้นที่เข้ามาจะทำให้คุณค่าของเราถูกลดทอนไปโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่จะให้เพื่อนๆในวันนี้ก็คือจงรู้จักตัวเองให้มากที่สุดรู้ว่าอะไรที่เราต้องการรู้ว่าสิ่งที่เราปรารถนาคืออะไรรู้ว่าอะไรนั้นคือสิ่งที่เราอยากจะทำเพื่อประโยชน์ต่อส่วนรวมและจงมุ่งมั่นตั้งใจค่ะจงเป็นตัวเองที่เป็นในแบบตัวเองเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นบุคคลต่างๆที่เข้ามาล้วนแล้วแต่ใส่ความเป็นตัวเขามาให้เราทั้งสิ้นและตัดสินเราในแบบที่เขาอยากให้เป็นฉะนั้นจงเข้มแข็งยึดมั่นในจุดยืนของตัวเองอะไรที่ดีไม่มีประโยชน์ลงมือทำ ไม่ต้องสนใจคำพูดใดๆค่ะและมีอีกอย่างหนึ่งที่น่าจะบอกกับทุกคนก็คือว่าจงรู้จักใช้อารมณ์ของเราในทางที่ถูกกับบุคคลที่ถูกต้องค่ะถ้าหากว่าคนนี้เราใช้อารมณ์แบบนี้ในการพูดคุยอาจจะมีปัญหาฉะนั้นเราจะต้องรู้จักโอนอ่อนผ่อนตามค่ะอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจทำอะไรเราจะต้องเป็นตัวของตัวเองให้ได้ฉะนั้นในวันนี้เราอยากให้ทุกคนโฟกัสกับ ตัวตนของตัวเองค่ะจงเป็นตัวเองในแบบ the best ในทุกๆวันนะคะเพราะตัวตนของเราจะนำพาให้เรานั้นไปสู่ความสำเร็จได้ชีวิตของเราเราเป็นผู้เลือกค่ะนัดเป็นเพียงแค่กำลังใจให้กับเพื่อนๆในทุกๆวันค่ะถ้าหากว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์กดหัวใจคอมเมนต์และแชร์ออกไปให้กับคนที่คุณรักนะคะ